มันหลุดจ้ะน้องพันธุ์ เมื่อกี้อะพี่ตั้งเวลาไว้อะเวลาแบบว่ารับอ่าพักสายตาแล้วมันก็แจ้งเตือนขึ้นมาแล้วมันก็หลุดไปเลย ขอบคุณมากๆทำอาหารเสร็จหรือยังคะ น้องพันธุ์ทำขนมอะไรวันนี้ โอ้ยกำลังจะเสิร์ฟเลยเหรอทำเสร็จเร็วมากเลย โอ้ยทำอาหารเร็วมาก ขนมหวานกับขนมปัง โอ้ยที่โน่นกี่โมงแล้วอะ น้องน้องพันธุ์ที่โน่นกี่โมงแล้วทำไมตอนนี้เสิร์ฟเป็นขนมปังกับชา เวลาห่างกันกี่ชั่วโมงคะ
พี่กำลังเข้าใหม่อยู่พี่ ตอนที่พี่พี่เข้าใหม่นะพี่เข้าใหม่พี่มาดูสีสังเกตสีมันจะมี สีให้เลือก
ทานให้อร่อยนะคะน้องพันธุ์ ไม่ได้ยิน
พี่ลองทำดู
อ๋อได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เพราะว่าหนูไม่เคยทำ
เดี๋ยวพี่ส่งไปให้นะ
ดี
เดี๋ยวนะพี่กำลังทำพี่กำลังทำอยู่ พี่กำลังลองทำอยู่
พี่หนูคะ หนูไม่เข้าใจอะว่าถ้าพี่ถ้าพี่เชิญหนูแล้วแล้วหนูต้องปิดไลฟ์ก่อนไหมอะ
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะปิดไลฟ์นั่นแหละพี่ว่า โอ้ยน้องพันธุ์ขอบคุณมากๆค่ะที่บอกพี่
พี่แล
ได้ยินจ้า ได้ยินจ้า ได้ยินจ้า
พี่พี่เชิญแล้วมันขึ้นมายังไงอะ
เดี๋ยวนะพี่ยังพี่ยังหาอยู่ พี่กำลังดูอยู่ว่ามันจะต้องส่งไปตรงไหน มันก็จะมีเพิ่มเพื่อนแล้วก็คัดลอกลิงก์ อ่า เพิ่มเติมเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะเข้าไปตรงไหน ไม่เห็นจะมีให้ เพราะว่าพี่กดเข้าไปตรงชื่อของช่องแล้วมันก็ไม่ขึ้นอะไรนะ YouTube อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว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 ไปแล้ว น้องชองได้อะไรไหม ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่าง เอองงเนาะเดี๋ยวลองดูสิ คัดลอกลิงก์ไปแล้ว
ไม่ได้ยินเหรอคะ
ได้ยินละได้ยินแล้วจ้ะ
พี่เข้าไปที่พี่พี่กดเข้าไปที่หนูเปล่า
พี่กดของขึ้นกดเข้าไป สวัสดีค่ะคุณ เอ่อ นิคนนิคนหรืออะไรไม่ขอโทษด้วยนะคะถ้า <laughs> ถ้าเรียกชื่อผิด
พี่แล้วตอนที่พี่ขึ้นใหม่พี่เห็นยังว่ามันมีให้กด
ใช่พี่กดพี่กดไปแล้วแล้วมันก็มีลิงก์ให้คัดลอกมาแล้วอืม
ไม่ เห็นแต่ไม่รู้ว่าตอนเวลาส่งเนี่ยคือ
ใช่พี่กำลังลองส่งอยู่ว่ามันจะส่งยังไง เพิ่ม กำหนดอยู่ในระยะเวลา เออแล้วมันต้องไปส่งยังไงวะแต่ว่ามันก็มีมีมีชื่อมีรูปคนนะก็มีตัวบวกขึ้นมา
แบบ แบบสองคนหรือว่าคะ
อืม
เวลาเน็ตหลุดเขาจะตัดเวลาออกนะคะให้เราไปสังเกตดูเวลา
เวลานี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตัดเวลาจากก่อนหน้านั้นหรือเปล่าเนาะ
ได้ได้
อืม เดี๋ยวพี่ก็กดหาอยู่เนี่ยอันนี้มัน YouTube คัดลอกลิงก์ไปแล้ว เอ๊ะมันต้องส่งไปยังไงวะกดของกดของช่องเข้าไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะ แต่ตอนแรกก่อนที่พี่จะขึ้นอ่ะพี่ก็กดเข้าไปแล้วว่าเชิญเพื่อนนะ ไม่ขึ้น
มันมันมีอะไรบ้างนะคะพี่
มันไม่มี มันมีชื่อให้อ่าเป็นบวกอ่ะสำหรับให้ให้ให้เราส่งให้อ่ะส่งลิงก์ไปให้อ่ะนะ เดี๋ยวนะ มันก็จะมีแชร์เพลย์ขึ้นไปแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะกดลองกดเข้าไปดูแล้วมันมี มันก็ไม่มีมันขึ้นมาเป็น WhatsApp เฉยเลยอะ โอ้แปลก มันเป็น YouTube Share Play มันก็มีรูปคนแล้วก็เป็นรูปเครื่องหมายบวกนะ อืมอืมอืม
มันขึ้นมาบอกว่าอะไรอะ
มันขึ้นบอกว่านี่เอ่อ เป็น Share Play น่ะเดี๋ยวพี่จะกดเข้าไปลองดูใหม่นะแล้วก็ YouTube Share Play เพราะว่าพี่คัดลอกลิงก์มันก็ให้ขึ้นคัดลอกลิงก์ใช่ไหม
ที่นางไอสตอรี่คงคงเขาคงเคยขึ้นนะ
อ๋อเขาขึ้นเขาเขาผ่านแล้วว่าอ่าของน้องพันธุ์น่ะนะนางอายสตอรี่อ่ะ
โอเคโอเค เออไม่แน่ใจ
<laughs> น้องชอง เดี๋ยวพี่ลองเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
อือฮะ
เนี่ยมันเป็น YouTube ดอท เอ่อ ยูทูบ ดอท คอม แล้วก็ Susament Life Susament Life แล้วก็ พอเป็น Share Play ใช่ไหมกดเข้าไปแต่ว่าทำไมมันไม่มี
ชื่อนี้นะคะ
ชื่ออะไร
ลองดูลองลองเล่นดู
<laughs>
หนู หรือว่าหนูต้องปิดไลฟ์คะพี่
เออพี่ก็ว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าชองลองปิดดูไหมอ่ะ
พี่พี่อินไว้แล้วเหรอคะ
ลองปิดดูไหมเดี๋ยวพี่จะลอง
อินไว้แล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่ลองกดเข้าไปชื่อชองก่อนนะ เพราะว่าพี่พี่แก็บเอ่อก๊อปปี้ลิงก์ไปแล้ว สวัสดีค่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งกดเข้าไปแล้ว ส่งกำลังใจ ก็ไม่มีเหมือนกันนะ ไม่เห็นมีตรงไหนที่ว่าจะ ไม่มีตรงไหนที่ว่าจะให้ส่งลิงก์ไปเลยนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขึ้นจุดสามจุดมาเดี๋ยวแป๊บนึง กิจกรรมเพิ่มผู้ดูแลก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไร
ลอง
<laughs>
ลอ องลองลอง เพราะว่าหนูก็ไม่เป็นหนูไม่เป็นเลยพวกเนี้ย
เออ เดี๋ยวพี่ลองก่อน เดี๋ยวพี่ คัดลอกลิงก์ไปแล้ว คัดลอกแล้ว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเข้าของชอง เข้าของน้องชอง
แล้วมันไปยัง
มันก็ขึ้นมาเหมือนตอนแรกอะ ตอนแรกที่พี่จะหาผู้ดูแลช่องอะนะ แต่ว่ามันจะไม่มีตรงไหนที่ว่าให้เราวางลิงก์อะ อืม
พี่หมายถึงว่าไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ที่ยูทูบที่ว่าที่เขาตัดเวลา
อ๋อ คัดลอกลิงก์ไปแล้ว ไอ้ตัดเวลานี่ พี่ยังไม่รู้เลย พี่ต้องเข้าไปดูตอนที่พี่ลงอะ ตอนที่พี่ลงไลฟ์สดแล้วอะ
มันไม่มีอะไรหรอก
เขาบอกว่ามันจะตัดเวลาไปอะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันตัดเวลาตอนก่อนหน้านี้น่ะ ที่เราไลฟ์มาหรือเปล่า ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วน้องพันธุ์
อืม
อืม
พี่พี่เล็กหรือว่าหนูต้องลง
<laughs> ชองลง ไลฟ์ ลง ชองลงไลฟ์ไหมล่ะ หรือว่าพี่จะลง <chuckles> เออ น้องพันธุ์ให้มีอะไรแนะนำ น้องพันธุ์ก็กำลังเสิร์ฟอาหารให้ลูกๆอยู่ <laughs> น้องพันธุ์ยังไม่ว่างใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะลองหาดูวิธีก่อนนะน้องชอง
คิดว่ามันมีอะไรบ้าง
เพิ่มผู้ดูแลนี่เพิ่มไปแล้ว ซ่อนผู้ชายในช่องนี้ เพิ่มผู้ดูแลกิจกรรมในช่อง เขียนข้อความ ไม่มี แต่ว่ามันมีขึ้นมาที่อย่างอื่น อย่างอัน อันใหม่ที่มันขึ้นมานะ ที่พี่หลังจากที่พี่ก่อนที่พี่จะขึ้นไลฟ์อะ ที่พี่ เอ่อ เอ่อ กด เอ่อ ยอมรับ เอ่อ การเชิญเพื่อนอะนะ มันก็จะมี
เข้าไปดู
ใช่ มันจะมีชื่อ เอ่อ มีรูปคน แล้วก็มีรูป เอ่อ เครื่องหมายบวกอะ อืม
เป็นบวกสำหรับให้เราส่งให้ส่งลิงก์ไปให้
นี่เดี๋ยวนะ อ่า ชองเห็นพี่ไหม เห็นหน้าที่พี่กำลังไลฟ์อยู่ปะ
อ๋อคือของพี่เขาผ่านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาผ่านแล้ว มันดีเลย์เยอะเลยน้องพาอ่าน้องชอง แชร์เพลย์ ยูทูบ อัน ชื่ออะไรนะ ชื่อน้องชองอ่ะ ชื่อช่องอ่ะ
พี่เล็กหรือว่าหนูต้องลงไลฟ์
อืม น้องชองส่ง เอ่อ เดี๋ยวนะพี่จะลองส่งไปอีกที่หนึ่ง
ชื่อของ ชื่อช่องหนู
ลูกฝรั่งแม่อินเตอร์ใช่ปะ ลองดูนะลองดู
ให้หนูลงให้หนูลงเนาะแล้วลองดูเนาะพี่
อืมลองดูก็ได้
นะ
ลองดูก็ได้
โอเคงั้นหนูลง Are you sure that you want to stop with live stream?
มันไม่มีอ่ะ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่หาไม่เจอ น้องชองน้องชองเข้ามาแล้วเหรอ พี่ก็หายังหาไม่เจอเลยอ่ะน้องชองว่ามันต้องไปส่งลิงก์ตรงไหน โอ้ยงงมาก จะต้องเข้าไปศึกษามันใหม่แล้ว ไม่รู้ว่ามันจะไป เข้าไปส่งลิงก์กันตรงไหนเนาะ เดี๋ยวหาข้อมูลใหม่แล้วทีนี้ อืม เอาใหม่สิ ลองอีกรอบ มันจะให้ไป แล้วก็มีจุดสามจุดขึ้นมา รายงานเลิกปักหมุดข้อความเลิกไปก่อน อืม เดี๋ยว หาข้อมูลในนี้ก่อนนะแป๊บนึง แขกรับเชิญให้มาร่วมไลฟ์สดด้วยฟีเจอร์ร่วมถ่ายทอดสด เนี่ย กำหนด อ๋อ คุณสามารถกำหนดสตรีมสด แต่ว่าก็ไม่เห็นขึ้นนะ เดี๋ยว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  แตะที่บวก ไลฟ์สด แตะ เพื่อเลือกตั้งวิดีโอออกอากาศสลับเรื่องเปิดข้อมูล เชิญสตรีมเมอร์ร่วมให้เลือกหนึ่งตัวเลือกต่อไปนี้ คัดลอกลิงก์ ส่งลิงก์คำเชิญให้สตรีมเมอร์ร่วม เลือกแพลตฟอร์มการรับส่งข้อความที่ต้องการเพื่อส่งลิงก์คำเชิญ อ๋อ พี่เข้าใจแล้ว เพราะว่าพี่คัดลอกลิงก์ไง คัดลอกลิงก์มันก็ต้องมีส่งไปทางอีเมลอะ หรือว่าแพลตฟอร์มโซเชียลที่ต้องการ แต่ว่ามันไม่ขึ้นมาให้นะ <laughs> เก่งทั้งคู่ <laughs> สวดยวด สวดยวด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เมื่อสตรีมเมอร์ ร่วมเข้ามาในห้องรอคุณจะเห็นการแจ้งเตือนเลือกเพิ่ม พี่ต้องคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วพี่ต้องส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ไปให้ไปให้ชองอ่ะ เนี่ยเขาบอกอ่ะ อืม แตะบวกไลฟ์สดใช่ไหม แก้ไขเพื่อเลือกการตั้งค่าวิดีโอและการออกอากาศ สลับร่วมถ่ายทอดสดเป็นเปิดป้อนข้อมูลไม่อ่าแล้วแตะแตะถัดไป เชิญสตรีมเมอร์ร่วมให้เลือกหนึ่งตัวเลือกต่อไปนี้เพื่อคือ เพื่อเชิญแขกรับเชิญเนี่ยแต่พี่เป็นเลือกเป็นอ่า คัดลอกลิงก์ไง หรือว่าพี่ต้องออกไปใหม่อ่ะ แล้วเข้าไปเริ่มใหม่ อืมยุ่งยาก มันก็ไม่ได้พี่ต้อง อ่า มันต้องส่งเป็นเอ่อ เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลไปก่อนอะลิงก์อะ เพราะว่าพี่ตอนแรกพี่ไปเลือกเป็นคัดลอกลิงก์ไงน้องชอง ถ้าพี่ส่งอ่าเป็นคัดลอกลิงก์นะถ้าพี่เลือกเป็นคัดลอกลิงก์นะพอพี่กดเข้าไปอ่ะมันจะให้ไป ส่งไปทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็หรือไม่ก็ส่งไปทางอีเมล เสร็จแล้วอ่ะ พออ่าพอช่องเข้าไปดูแล้วช่องก็กดที่ลิงก์อ่ะเข้าไปอ่ะ แต่พี่ยังไม่ได้ส่งไปไหนเลยเพราะว่ามันพี่ไม่รู้ว่าจะส่งไปทางอีเมลแบบไหนให้ให้ให้ชองหรือไม่ก็เป็น เอส เอ็ม เอส นะก็ไม่มี ไม่มีเบอร์โทรมันหรือว่าแพลตฟอร์มโซเชียลที่ต้องการเดี๋ยวนะพี่ลองใหม่สิ Facebook คัดลอกลิงก์คัดลอกไปแล้ว แล้วก็ลองเข้าไปของ ก็ไม่ได้ ลองส่งออกสิ คัดลอกลิงก์ไปแล้ว ข้อความ อีเมล เพิ่มเติม พอขึ้นเพิ่มเติมมาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ไงตรงแชร์เพลย์ของ ยูทูบ ดอท คอม เนี่ย แล้วพี่จะแชร์ไปตรงไหนอ่ะเดี๋ยว ขึ้นมาให้ไม่ได้ พอแชร์ไปแล้วจะแชร์ไปกับให้ใครเพราะว่าพี่ไม่มี พี่ไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรเลยเหมือนกับว่า WhatsApp หรือว่าอีเมลหรือว่าอะไร เดี๋ยว ของชองอ่ะ มันก็ไม่ได้อยู่ดีว่ามันเพราะว่าเราเลือกตั้งแต่แรกแล้วเราเลือกเป็นคัดลอกลิงก์ไปไง ไม่ได้ไม่ได้ อืมไม่ได้อ่ะชอง มันมันมันมีวิธีอยู่แต่ว่าพี่อะไปเลือกตอนแรกแต่พี่ถ้าเป็นพี่เลือกส่งเอ่อส่งลิงก์คำเชิญให้สตรีมเมอร์ร่วมอะเลือกแพลตฟอร์มการรับส่งข้อความที่ต้องการเพื่อส่งลิงก์คำเชิญอะแขกรับเชิญจะได้ลิงก์ดังกล่าวแล้วก็ระบบจะส่งแขกรับเชิญไปรอในห้องเลย เมื่อคุณพร้อมแล้วให้แตะถ่ายทอดสดมันต้องทำตั้งแต่ก่อนที่จะก่อนที่จะไลฟ์อะก่อนที่จะถ่ายทอดสด ต้องกลับต้องกลับไปใหม่อะชองกลับไปเริ่มใหม่เลยก่อนที่จะขึ้นไลฟ์อะ ใช่มันต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เลย เออช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ก็ได้เดี๋ยวพี่วันหลังค่อยค่อยค่อยขึ้นใหม่แล้วก็ลองใหม่ ตอนนี้มันมันต้องกลับถ้าจะทำวันนี้นะมันต้องกลับมันต้องออกไปก่อน <coughs> หรือว่าพี่ลงก่อนพี่ลงก่อนแล้วพี่จะลองตอนก่อนแรกเลยไหมพี่ลงลงไปแล้วพี่ลองเริ่มเริ่มใหม่หมดเลยตอนก่อนที่จะถ่ายทอดสดอะ โอเคป่ะ จะได้รู้กันไงว่ามันจะได้หรือไม่ได้ เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ปิดก่อนนะ